พากันใช้ชีวิตคือคนว่างงานแท้ พี่น้อง คือจั่งเอาสัตว์มาปล่อย โอ้ <laughs> คือจั่งเอาคนมาปล่อยสวนสัตว์นี่แหม ผู้หนึ่งได้อ้อย บ่มีเวียก อันปอกอ้อยสู่กันกิน บักหนึ่งก็แตงโม บักหนึ่งก็อัน บักพร้าว โอ้ จะนับเลยฮะ
ยามเว็นกินผลไม้
ยังไม่กินผลไม้ติ
วิตามินซี
อันนี้กินข้าวบ่ได้กินผลไม้นำหมู่ดอก
แต่ว่ามันยังบ่เต็มปานใดเนาะ
เออ แม่น
ต้องแก่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
แต่ว่ามันล่มแล้วได้อะ
แล้วพอคั้นเข้าคั้นไปมันหวานดีดิ
วิจัย วิจัย พี่น้อง ตีเล็กเอาอ้อยมาแต่บ้านมาให้ป๋าเจาะวิจัย ป๋าเจาะวิจัยเป็นไดอะ
เดี๋ยวไปปลูกอยู่
พอนอดปีหนึ่งน้ำตาลมันก็เลยพอดีแล้วเนาะ
อ๋อ ป๋าเจาะว่าพันธุ์สิไปเอาพันธุ์ไปปลูกนำว่าซั่น เอาได้แล้ว
แคนดง บักพร้าวสายตี